ทำไมการพูดไม่หมดจึงชนะหัวใจของผู้ชาย สมองของผู้ชายค่ะ ถูกออกแบบมาให้เป็นผู้ไล่ล่า ให้เป็นผู้ไขว่คว้าชัยชนะ ผู้หญิงซึ่งเข้าใจศิลปะของความลึกลับ ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดเผยให้เขารู้ทีละนิดนะคะ สิ่งนี้ค่ะจะทำให้สมองของผู้ชายรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกอยากจะเอาชนะใจเธอให้ได้นั่นเองนะคะ เมื่อเขาอยากจะเอาชนะใจ เขาจะลงทุน ลงทุนในความคิด ลงทุนในเวลา เขาจะคิดว่าทำยังไงจึงจะได้เรา ทำยังไงจึงจะรู้จักเราทั้งหมดนะคะ เขาจะใช้เวลาเช่น พาเราไปกินข้าว พาเราไปเที่ยว หรือใช้เวลากับเรา นี่คือการทำให้ผู้ชายได้ลงทุนกับเราเรื่อยๆ จนเกิดเป็นภาพจำที่งดงามในสมองของเขานั่นเองนะคะ เราพูดเกี่ยวกับตัวเราน้อยๆ เน้นพูดเกี่ยวกับเขาหรือเรื่องที่เขาสนใจนะคะ การพูดไม่หมด การค่อยๆเปิด จึงเป็นเสน่ห์ เป็นศิลปะที่ทำให้ผู้ชายไล่ล่า อยากเอาชนะ เขาจะหลงรักเราแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะ